ชนะบวชนาคสี่องค์ นะ เมื่อตะกี้นี้นะ มัคคทายก อยากจะสมาทานศีล ว่าถ้าไม่ได้รับศีลจากหลวงพ่อแล้วไม่สบายใจ นะปกติแล้วเนี่ย เราไปที่ไหน ที่ไหนก็บอกมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะนะ พอขอศีลเสร็จแล้วพระก็ให้ศีล แต่ก็ไม่รู้ความหมายว่าที่ขอไปนั้นมันคืออะไร <coughs> เห็นพระพูดก็พูดตามพระไปนะ แสดงว่าพวกเรานะยังเข้าไม่ถึงพระรัตนตรัย ยังเข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมนั่นนะ ศีลมันอยู่ในตัวเราทุกคนแล้ว ตั้งแต่เราเกิดมาโน่นนะ นะแขนสอง ขาสองหัวหนึ่ง รวมเป็นห้า นั่นแหละศีลห้าอยู่ในตัวเรา แต่ที่นี่พวกเราไม่ค่อยรักษานะ ศีลคืออะไรนะ ศีลคือความปกตินะ ถ้ากายปกติวาจาปกติ ใจปกติศีลก็ปกตินะ ถ้า แปลความหมายอย่างกรรมฐานอย่างพระป่าท่านบอกว่า ศีลก็คือศิลานะ ศิลาก็คือหินนะ หินก็คือความหนักแน่น เห็นไหมเวลาเราจะสร้างตึก สร้างอาคารนะต้องเอาหินเอาปูนเอาเหล็กนะ มาผสมรวมกัน แล้วก็ทำโครงสร้างให้มันแข็งแรง มันก็อยู่ได้เหมือนสร้างโบสถ์นี่แหละเนี่ยนะ นั่นมันมาจากไหนก็เอาสิ่งที่มันแข็งแกร่งมาทำมาสร้างนะ สมัยโบราณนะ เขาเอาหินมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะ อย่างเมืองพม่าเนี่ยเขาใช้หินหยกขาว หินอ่อนแกะสลักเป็นพระนะ เนี่ยเห็นไหมนะถ้าเอาพวกทองเหลืองทองแดง เอาเงินเอาหน้าเอาทองคำมาหล่อหลอมนะ มันหายง่ายนะมันเอาไปง่ายมันขโมยง่ายอย่างเงี้ย แต่เอาของหนักนะมันเคลื่อนคนเดียวไม่ได้ เนี่ยมันต้องใช้หลายคน เนี่ย นั่นแหละครับว่าศีลคือความหนักแน่น เนี่ย ศีลคือปกติของกายวาจาใจเนี่ยทีนี้ ถ้าเรามาสมาทาน นะจากครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าท่านไม่แปลให้ฟังเราก็ไม่รู้นะปานาไม่ให้ฆ่าสัตว์อทินนาไม่ให้ลักทรัพย์ กาเมไม่ให้ไปประพฤติผิดลูกเมียเขามุสาไม่พูดเท็จสุราไม่ให้กินเหล้า นะคำว่า ข้อสุดท้ายนะคือสุรานะคือน้ำมันไม่ใช่ว่าน้ำเหล้าอย่างเดียวอันไหนที่ กินเข้าไปแล้วเสพเข้าไปแล้วทำให้เรานี่เกิดความประมาทไม่มีสติสตัง ผิดศีลข้อที่ห้านะ การพูดโกหกนะพูดไม่ดีพูดคำหยาบก็ผิดศีลข้อที่สี่นะ ไปผิดไปลูกเมียเขาอย่างเงี้ยก็ผิดศีลข้อที่สาม ทีนี้อทินนาเนี่ยสิ่งของเนี่ยเขาไม่ได้รับอนุญาตเราไปหยิบไปฉวยเอามาเนี่ยนะ มันก็ผิดศีลข้อที่สองนะปานาติปาตาเห็นนี่เนี่ยอ้าวฉันไม่ได้ฆ่าปลาเนี่ยฉันฆ่าอย่างอื่นมันไม่เป็นบาป เอาความหมายมันว่าสัตว์ที่มีชีวิตนะตั้งแต่ไลตัวหนึ่งมดตัวหนึ่งหมัดตัวหนึ่งยุงตัวหนึ่งอย่างนี้ขึ้นไป นะแต่ทีนี้นะ พระบางองค์ท่านก็เกิดความสงสัยเอ๊หลวงพ่อนะ ถ้าสมมติว่าพระเนี่ยไปฆ่าช้างตัวหนึ่ง กับพระเนี่ย ไปฆ่ายุงตัวหนึ่ง มันเป็นอาบัติอะไรเนี่ย นะคำว่าอาบัตินะมันอาบัติตัวเดียวกันคืออาบัติปจิตตีนั่นแหละ แต่กรรมโทษของมันนะ นะไม่เหมือนกันนะ ถ้าฆ่าช้างมันตัวใหญ่ นะมันก็กรรมหนัก แต่ฆ่ายุงมันตัวเล็กมันก็กรรมน้อยนะ เนี่ยเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องศีล ฉะนั้น <coughs> ถ้าเรารักศีล รักษาศีลห้าเนี่ยให้ปกติได้ตลอดชีวิตนะ ทุกวัน โยมไม่ต้องสงสัยตายไปไปสวรรค์แน่นอน แล้วมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ก็เป็นบุคคลที่มีเฉลียวฉลาดมีสติปัญญา นะมีทรัพย์สมบัติมีฐานะมั่นคงถ้ารักษาศีลนะ ที่อาตมากล่าวท้ายศีลว่าสีเลนะสุขติงยันตินะสีเลนะโภคสัมปทา นะ ถ้าเรารักษาให้ดีเนี่ยศีลก็นำความสุขมาให้ศีลก็นำโภคทรัพย์มาให้ และศีลนี้แหละ นะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ถึงนิพพานได้ เนี่ยบางคนก็โอ้จะไปนิพพานได้ยังไงเราเป็นปุถุชนคนหนาแน่นด้วยกิเลสไม่ได้บวชเป็นพระเหมือน พระเหมือนเณร นะ สมัยพุทธกาลโน้น ญาติโยมเนี่ยเขาปฏิบัติก็ได้เป็นพระอรหันต์นะเขาก็ถือศีลห้านี่แหละนะ คำว่า พระอริยบุคคลนั้นมันเรื่องของจิตนะผู้ชำระจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์บริบูรณ์ปราศจากมลทินความเศร้าหมองแล้ว นั่นแหละผู้ที่หลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาตั้งแต่โสดาจนถึงพระอรหันต์ นะไม่จำเป็นว่า จะเป็นโยมหรือเป็นพระ แต่ทีนี้นะ ถ้าเป็นญาติโยมนะมันไม่มีเวลาเหมือนพระนะ เพราะญาติโยมต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องต้องทำการทำงานมีครอบมีครัวมีลูกมีเมีย นะต้องสร้างฐานะความเป็นอยู่ให้มั่นคง มันก็ยากที่จะมีเวลามาเจริญจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเหมือนพระเนี่ย เนี่ยพระเมื่อบวชมาแล้วเนี่ยเช้ามาก็ไปบิณฑบาตเลี้ยงชีวิตนะเพราะว่าเลี้ยงชีวิต กับญาติกับโยม นะเขาให้อะไรมาก็มาพิจารณาอันนั้นก็ให้อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้น ในพระวินัยท่านก็บอกไว้หมดนะเรื่องของพระเรื่องศีลของพระฉะนั้นพระจึงมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สามเณรมีศีลสิบข้อนั่นแหละ นี่แหละพวกเราเนี่ยศีลห้านี่เป็นโลกานุวัตรเป็นพื้นฐาน ที่จะนำไปสู่ความสุขความเจริญ ถ้าหากเราสมาทานด้วยตัวเราเองนะแสดงว่าเนี่ยเรายังรู้สึกสำนึกว่าบุญกุศลคุณงามความดี ที่เราเคยสร้างเคยปฏิบัติมา เวลาเรามาเกิดภพนี้ชาตินี้เราก็นึกถึงศีลถึงธรรมของเรา ถึงวันโกนวันพระเราก็มาสมาทานกับพระคือสมาทานยังไงไม่ใช่ไม่ใช่สมาทานศีล เราสมาทานด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปขอกับพระ นะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าศีลนี้เป็นสิ่งที่ปกติทำความสุขความเจริญไม่ให้แก่ตัวเราขอให้พระสงฆ์องค์สามเณรทั้งหลายเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้า พระพอโยมพูดอย่างนี้พระท่านก็จะเข้าใจว่าโอ้ โยมนี่เขารู้จักศีลของเขาเขารู้จักรักษาศีลของเขาเขารู้จักทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะเราก็มีคุณค่ามีสาระขึ้นมา ถ้าหากเรา นะไปเห็นพระที่ไหนเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีขันมีพานไปมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ นะ ศีลคนยากคนจน นะศีลไม่ใช่ศีลมั่งมีสีสุขศีลอดศีลอยากศีลลำบาก ไม่มีสิถึงจะไปขอกับพระกับเนร เนี่ย หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านว่าขอศีลอยู่บ่อยๆนะคือคนยาก นะคนไม่มีศีลนะฉะนั้นเราต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราสิเราต้องมีความมั่นคงในตัวเรามีความหนักแน่นในตัวเรา เราจะได้เป็นคนสง่าผ่าเผย ไปเป็นคนองอาจกล้าหาญชาญชัยในหมู่ในคณะ เวลาไปอยู่ในสังคมเราก็กล้าแสดงออกเพราะเรามีคุณงามความดีในตัวเรา นะถ้าหากเราไม่มีล่ะทีนี้นะไปไหนก็กลัวคนนั่นคนนี้นะนั่นแหละ นั่นแสดงว่ามันไม่มีหลักไม่มีฐานไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ของตัวเองจะพูดอะไรออกมาก็มีแต่ความสงสัยในตัวเองนั่นแหละเขาเรียกว่าไม่กล้าแสดงออกฉะนั้นเราต้องกล้าแสดงออก เพราะเราเป็นพุทธมามกะของพระพุทธเจ้า เป็นอุบาสกอุบาสิกาของพระศาสนา เราต้องกล้าแสดงออกเราภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธนะ ทำไมเราไม่กล้าแสดงออกอายทำไมในสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วเนี่ยเขาให้มาแล้วบิดามารดาให้ธาตุให้ขันธ์เรามาเนี่ยนะเป็นคุณค่ามหาศาลสมบัติจะมีมากมายก่ายกองขนาดไหนมันก็หาขึ้นมาด้วยกายด้วยสติปัญญานี่แหละ มันไม่มาที่อื่นหรอกนะฉะนั้นมันจึงสืบทอดกันมานะถึงลูกถึงหลานถึงคนนั้นคนนี้นะอยู่อย่างนี้โลกนี้ฉะนั้นพวกเราเนี่ยมันไม่มีสติปัญญาจึงหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้ นะเมื่อเราหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้มันก็จมอยู่นั่นแหละนั่นเรียกว่าวัฏฏะสงสารวนเวียนว่ายตายเกิดไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นสุด เนี่ยถ้าหากเราไม่ปฏิบัติแล้วมันจะเห็นทางไหม พระพุทธเจ้าน่ะท่านชี้ทางให้เรา เดินหรือไม่เดินอยู่ที่ตัวเราจะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ตัวเรา อาหารน่ะเขาวางไว้หน้าเราแล้วเราจะกินหรือไม่กินมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราหิวเราไม่กินเราจะรู้ไหมว่าความหิวมันจะหายหรือไม่หาย เราจะรู้ไหมรสชาติอาหารแต่ละชนิดนั้นมีความอร่อยอร่อยขนาดไหน ถ้าเราบริโภคเข้าไปเราจะรู้ทันทีว่าอันนี้หวานอันนี้เปรี้ยวอันนี้เค็มนั่น ศาสนาก็เหมือนกันเอารักษาศีลอ่ามีความภูมิใจในศีลเอาลองภาวนาดูสิ มันเป็นยังไงหลับตาว่าพุทโธพุทโธ แต่อันนี้มันไม่หลับตาแล้วมันแต่มืนตาคุยกันพูดกัน มันจะได้อะไรมันก็เป็นเรื่องไร้สาระ นี่แหละนะวันศีลนี่ก็ผ่านไปวันพระนั่นก็ผ่านไปผ่านไปผ่านมา หมดพรรษาหมดเดือนหมดปีไปร่างกายธาตุขันธ์ก็แก่เฒ่าไปแก่เฒ่าไป นั่นถึงเวลาเขาแก่เข้าไปขึ้นเมรุนั่นแหละ นั่นมีหนำซ้ำยังให้พระจูงไปเผาอีก นะเห็นไหมน่ะ เนี่ยไม่เข้าใจเขาบอกว่าคนเราเนี่ยบวชจูงพ่อจูงแม่ไปวัดไปวา ก็บวชจูงตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตายนี่แหละยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ นะจะได้รู้ว่าโอ้ ลูกเราไปบวชในพระศาสนาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าฝนตกแดดออกนะโอ้ยลูกจะอยู่ยังไงจะได้กินอะไรจะใช้อะไรจะขบฉันอะไรนึกถึงลูกนึกถึงหลานบวชอยู่ในวัดในวาก็มาเยี่ยมมายามในวัดในวามาวัดก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นลูกหลานของตัวเองอย่างเดียวก็เห็นวัดวาอารามเห็นผู้คนเห็นครูบาอาจารย์ นะเมื่อเห็นแล้วท่านก็ทักทายปราศัยก็ได้พูดได้คุยกันนั่นการพูดคุยมันก็ต้องมีสาระนะก็มีสติมีปัญญานะศรัทธาความเลื่อมใสมันก็เกิดขึ้นนี่แหละเขาเรียกว่าบวชจูงพ่อจูงแม่เข้ามาวัดมาวาไม่ใช่ว่าบวชแล้วจูงไปเผา นะตายแล้วจะไปรู้อะไร นะเผามันก็ไม่ร้องว่าร้อน นะ เอาไฟใส่กี่กองเอาถ่านใส่กี่กระสอบมันก็ไม่รู้หรอกว่าร้อนร้อนนะคนตายแล้วจะไปรู้สึกอะไร นั่นแหละอันนั้นน่ะ มันเป็นนิมิตหมายให้รู้ว่านะถ้าหากคนนั้นตายโอ้มีลูกมีหลานบวชจูงห้าคนสิบคนโอ้ นะ อันนั้นมันลวงโลกเขามันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมเนี่ยของจริงพาทำอยู่นี้พาปฏิบัติอยู่นี้ทำไมพวกเราไม่อยากเอานะท่านหยิบยื่นทองคำให้แต่อยากได้ขี้กลัวอยากได้ตะกัวน่ะมันมีค่าไหมล่ะมันก็ไม่มีค่าเท่าทองคำนะนี้นั่นแหละของจริงมันอยู่ที่ตัวเราเราต้องปฏิบัติเอาสร้างเอาทำเอา นั่นแหละ เห็นไหมพระเจ้าอโศกมหาราชนะ ท่านสร้างวิหาร แปดหมื่นสี่พัน วิหารสร้างเสาอโศก แปดหมื่นสี่พัน เสานะเวลาท่านฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดเดือนเจ็ดปีเสร็จแล้วเข้าไปกราบทูลในท่ามกลางสงฆ์ว่าข้าพเจ้าได้เป็นญาติของพระพุทธศาสนาหรือยัง นะ พระสงฆ์ทั้งหลายก็บอกว่ายัง นะมหาบพิตรยังไม่ไม่ไม่ได้เป็นญาติพระศาสนาหรอกอ้าวข้าพเจ้าทำบุญมากมายมหาศาลขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นญาติพระศาสนาอีกหรือยัง บุคคลที่จะได้เป็นญาติของพระพุทธเจ้าเป็นญาติศาสนานั้น ต้องให้บุตรและธิดาออกมาบวชในพระพุทธศาสนาจึงจะเป็นญาติของพระพุทธเจ้าได้ ท่านจึงเสียสละให้พระมหินทระกับพระนางสังขามิตาออกไปบวชลูกหญิงลูกชายของท่าน นะพอบวชเสร็จท่านปฏิบัติได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านก็ส่งเป็นสานุทูตนะเป็นธรรมทูตนะไปเผยแผ่พระศาสนายังลังกาวงทุกวันนี้ เห็นไหมนะพวกเราไม่ปลื้มใจภูมิใจเหรอที่ได้เสียสละลูกหลานเนี่ยมาบวชเพื่อค้ำจุนพระศาสนาสืบทอดเจตนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ภูมิใจเหรอ เนี่ยบางคนเวลาบวชแล้วแห่แหนกันไป กินเหล้าเมายานะร้องรำทำเพลง บอกว่าถ้าได้ไปฟ้อนรำหน้าหน้าก็จะได้ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ อย่างนั้นเหรอ นะมันเป็นเปรตเป็นผีทั้งนั้นแหละ พระพุทธเจ้าออกบวชมีใครติดตามพระองค์ไป ฮะ ท่านเป็นกษัตริย์นะเห็นไหมนะข้าทาสบริวารเป็นหมื่นเป็นแสนนะท่านยังไม่ให้ไปเลยยังหลีกหลบหนีไปกลางคืนมีแต่ฉันนะเท่านั้นเป็นเพื่อนพาไป เห็นไหมนะ พระพุทธเจ้าออกไปบวชนะไม่ได้ไปแห่แหนมากมายอะไรพวกเรามันจะดีกว่าพระพุทธเจ้าเหรอนะจะมาแห่มาแหนมีกองสั้นกองยาวมีร้องรำทำเพลงอันนั้นมันงานรื่นเริงบันเทิงไม่ใช่งานเอาบุญเอากุศล เนี่ยเราทำต้องทำให้มันถูกต้อง นะเอาแบบอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นถึงขั้นกษัตริย์นะจะเสวยอะไรมีต่อหน้าต่อตาทั้งหมดนะจะกินอะไรจะทำอะไรมีข้าทาสบริวารถึงขนาดนั้นพระองค์ยังเสียสละ นะเสียสละออกไปเป็นคนขอทาน คิดดูสิผู้เป็นกษัตริย์ไปขอคนอื่นมาบริโภคเนี่ยมันลำบากขนาดไหนทำไมพระองค์ถึงทำได้ เนี่ย พระองค์น่ะ ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในดงคัสสิรีนะอดพระกยาหารถึงสี่สิบเก้าวัน คิดดูสิ เราเนี่ยอดสองสามวันก็จะตายแล้ว เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสลบถึงสามครั้งสามหนกว่าจะได้ทำอันวิเศษมาสอนพวกเรามาบอกพวกเรานี่ พวกเรายังไม่อยากได้อีกเหรอ สิ่งที่พระองค์นี่มีเมตตากรุณามหากรุณาธิคุณมากมายให้แก่พวกเรา จะยังลื่นเริงบันเทิงอยู่กันอีกเหรอ อ่า นะให้เข้าใจเรื่องศาสนาให้ภูมิใจเรื่องธรรมเรื่องศีลของตัวเองนะเราเกิดมาอย่าให้เสียชาติเกิดอาตมาเคยไปกราบหลวงปู่แหวน นะท่านบอกว่าตู นะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้บวชในพุทธศาสนาเอาดีให้ได้นะตูนะ ถ้าเอาดีไม่ได้อายลิงนะท่านว่าอย่างนี้นะลิงมันเป็นยังไงอ่ะ มันอยู่นิ่งไหม นั่นน่ะ เนี่ยหลวงปู่แหวนได้เปรียบเทียบขนาดนั้น เนี่ย นี่แหละครูบาอาจารย์ท่านมีหลักของท่าน นะท่านไปประพฤติปฏิบัติไปแสวงหาโมกขธรรมอยู่ในป่าในถ้ำในเขาในเหวลำบากลำบนท่านก็ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอย่างนั้นเพราะท่านอยากได้ธรรมอันวิเศษมาครอบครองภายในจิตใจของท่านเนี่ยครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ก็ล่วงโรยไปล้มหายตายจากพวกเราไป ผู้ที่จะ ชี้แนวทางให้ถูกต้องแม่นยำนั้นแทบจะไม่มีแล้วทุกวันนี้ศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ยเหลือไม่กี่องค์เท่านั้นนะนับองค์ได้เลยทุกวันนี้ไม่มีแล้วผู้ที่จะบอกให้ตรงต่อทางเดินของมรรคผลนิพพานนั้น ฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะถ้าไม่กระตือรือร้นนะ ไม่ จริงไม่จังนะกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหมดเลยล่ะที่นี่นะ นะหมดกันเลยล่ะอย่านะนะศีลธรรมนะเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเอาไว้โลกธาตุของเรานี่แหละนะมันยังปกติดีมันยังไม่แตกสลายต้องรักษาต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษแก่ตัวเรา เข้าใจนะเอาละทีนี้พูดมานานแล้วนะพากันรับพรทีนี้เนี่ยวันนี้พูดเสียงดังหน่อย เพราะโยมเยอะกลัวจะไม่ได้ยิน คนอยู่ทางโน้นได้ยินไหมล่ะ อ๋อแสดงว่าได้ยินนะได้ยินเอาเอาโยมมาใหม่ก็มีเอาเข้ามาเข้ามามารับพรมา มารับพรนะโยมเพิ่งมาอ่ะมาเข้ามาเข้ามานะ เอานะใครมีน้ำก็หยาดน้ำใครไม่มีน้ำก็เอาน้ำใจ จิตใจเรานี่ประเสริฐที่สุดสำเร็จด้วยใจอะไรก็ถึงด้วยใจทั้งนั้นใจนี้เป็นสิ่งสำคัญพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องจิตเรื่องใจนะอ้าวตั้งใจทีเนี้ย <coughs> ยะถา วาริวังอาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวังเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปาริตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนาราโสยถามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวันชันตุ สัมมาโลโค วินัสสตุ มาเตภาวันวันตารายโย สุขีติกายุโกภ วัง อาภิวันทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง มา นังกาโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิชานตัง อังเยมุนเทปัสสนานังดากินเยอนุตตเร อังเยธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสเมสุเก อังเยสังเฆปัสสนานังปุญญังเกเตอนุตตเร อังกันสามิงดานังดาดาตังอากังปุญญังภวาดติ อังหังอายุจวันโนจานยาโสกินเกสุขังพลัง อังกันสันดานตเมธาวีอากาธรรมาสมัยโต เดวะภูโตมนุสสวา อากาปโตปโมดติติ ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต
สาธุ กราบจากหนึ่งครั้ง